ทุกคนมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มได้ชุดนักเรียนญี่ปุ่นและรองเท้าให้น้องหมาใหม่ อุ๊ยน่ารักอีหลีจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาแต่งโตให้น้องหมากัน แต่ก่อนอื่นขอโตพาน้องหมาไปอาบน้ำก่อนนะจ้า ที่ทุกคนเห็นน้องมีผิวสุขภาพดีขนนุ่มหอม เพราะน้องใส่แชมพู MJ Hibiscrub อาบเป็นประจำจ้า สัตว์เลี้ยงผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังอักเสบ รังแค ขนร่วง เป็นตุ่มแพ้ง่าย ต้องลอง MJ Hibiscrub แชมพูรักษาโรคผิวหนัง สุนัขและแมว ใส่ได้ทั้งน้องหมา น้องแมว ทุกสายพันธุ์เลยจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเซ็ตโตต่อด้วยเป่าขนให้แห้งจ้า อาบแดดประมาณ5 นาทีจ้า ทำไมน้องหอมจังเลยอ่ะ แม่แล้วอิม ที่น้องเฮ้านี่ หอมขนนุ่ม ผิวสุขภาพดี เพราะน้องใส่แชมพู MJ Hibiscrub ในการอาบเป็นประจำเลยจ้า สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ MJ Hibiscrub แชมพูรักษาโรคผิวหนังสุนัขและแมว เพจเจ้าของแบรนด์เด้อจ้าเด้อ